สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโจ้ศิริวัฒน์นะครับ วันนี้ผมนำเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับอายุ100กว่าปีนะครับ เนื้อแห้งหมดยางนะครับมีการลั่นลานตามอายุของเขี้ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ชมบารมีนะครับ เนื้อแห้ง เหลืองอมเขียวตกผลึกนะครับเกิดจาก การ ใช้งานมานะครับมีการงอกการคุดนะครับ ตัวนี้พิเศษมากนะครับไม่ธรรมดานะครับ เป็นหมูโทนนะครับหมูป่ากินว่านยานะครับ โอ้ดูการงอกนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ไม่ใช่แบบของจะหากันได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ พี่ๆเห็นรอยตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือรอยเป็นกระสุนของปืนคาบศิลานะครับ เป็นของ สันนิษฐานว่าเป็น เกิดจากนายพรานนะครับ ใช้ปืนคาบศิลายิงนะครับ แล้วลูกกระสุนเนี่ยไปฝังอยู่ในเขี้ยวนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าหมูตัวนี้จะโดนยิงแล้วตายทันทีนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนึกออกไหมครับว่าการที่จะ มีนะครับกระสุนฝังแล้วมีเนื้อเขี้ยวนะครับงอกคุมนะครับมันต้องใช้เวลาหลายปีนะครับก็เหมือนเราเอา เชือกไปรัดเอาของไป รัดไว้กับต้นไม้นะครับพอมันเวลานานเข้านะครับ เนื้อไม้เนื้อเขี้ยวก็เหมือนกันนะครับกระดูกนะครับ มันจะค่อยๆกลืนนะครับกลืน สิ่งที่แบบ ผิดปกตินะครับมันจะอมไปเลยนะครับนี่พี่ดูนะครับนี่นะครับมันจะอมกระสุนไว้เลยนะครับต้อง หมูตัวนี้ต้องมีชีวิตอยู่นะครับ ถึงจะมีการงอกคุมนะครับ กระสุนนี้โอ้โหพี่ดูนิ้วโป้งผมนะครับเม็ดใหญ่นะครับเป็นกระสุนปืนเพลิงในสมัยก่อนนะครับสมัยโบราณครับ นี่นะครับโอ้โห ตะกั่วนี่ขึ้นไขนะครับถ้าคนเล่นพระเนื้อชิน เล่นของ เป็นพระเนื้อชินนะครับจะมองออกนะครับพวกเล่น เป็นพวกตะกรุดนะครับนี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้แสดงว่าต้อง เป็นหมูที่มีตะบะนะครับเป็นหมูกินว่านยาหมูที่มีหนังดีนะครับ นี่นะครับ ลูกกระสุนแค่ฝังนะครับ จริงๆอ่ะ ผมเคยได้ยินคนโบราณเขาบอกว่ายิงออกนะครับแต่ไม่เข้านะครับกระสุนแค่ถากไปถากมานะครับ ถ้าตัวที่เป็นหมูโทนนะครับ เป็นหมูที่มีเขี้ยวตันนะครับ จะ มีความคงทนต่ออาวุธปืนและของมีคมทุกชนิดนะครับ มองเพลินตานะครับชิ้นนี้ครับมองยังไงก็แบบ คือไม่ได้อยากขายเลยครับชิ้นนี้คือผมขออนุญาต ลงโชว์ก่อนนะครับ คือ เท่าไหร่ก็ไม่ขายนะครับเจ้าของเขาตอนแรกผมไปถามนะครับคือเขาห่วงมากนะครับ เป็นของปู่เขานะครับให้มานะครับคือเขาบอกไม่มีราคานะครับก็คือผมก็นั่งคุยกับแกอยู่เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะ ยอมใจอ่อนนะครับโอ้โห เกือบจะไม่ได้นะครับแต่ทีนี้เราใช้ความนอบน้อมนะครับเข้าไปก็ยกมือไหว้นะครับคุยกับเขาค่อยๆคุย ดีๆนะครับ ก็ใจสั่นๆอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับนี่ผมจะให้ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ คิดว่าจะไม่ได้นะครับของมันจะเป็นของเรานะครับพี่ๆนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องรางเลือกเจ้าของนะครับ เครื่องรางเลือกเจ้าของนะครับ นี่นะครับ โอ้โห หายากนะครับปัจจุบันเขี้ยวระดับนี้นะครับที่มี การงอกแล้วก็ความเก่านะครับความเก่าแบบนี้คือเป็น เก่าโดยธรรมชาตินะครับไม่มีเสริมเติมแต่งนะครับคนเล่นของเก่าเขารู้กันดีนะครับนี่คือ ผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งๆเลยนะครับนี่ดูรอย ลูกกระสุนปืนคาดศิลานะครับฝังจมลงไปในเนื้อเขี้ยวนะครับ นี่นะครับนี่มีการงอกเหมือนกระดูกคนนะครับกระดูก หรือว่าต้นไม้ที่มันมีอะไรไป ผิดปกตินะครับมันก็จะมีการงอกคุมนะครับ นี่นะครับต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาตอนที่มัน ยังมีชีวิตอยู่นะครับหลายปีนะครับหลายสิบปีเลยนะครับนี่ ไม่รวมอายุจนถึงปัจจุบันนะครับ100 กว่าปีนะครับ ไม่รวมอายุของหมูในสมัย ยุคที่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับ ถือว่าตัวนี้โหดนะครับ แม้แต่กระสุนปืนยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ยิงออกแต่ไม่เข้านะครับ นี่นะครับคือพญาหมูโทนเฒ่ากินว่านยานะครับพี่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถือว่าเอา ของรักของหวงมาแบ่งกันชมนะครับมาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ